กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมพ.ศ. 2566 ค่ะ เรามาเริ่มรับชมกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุปผังสการะวันทานังครูบาจาริยังจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูค่ะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ก็จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงปักหลังนี้ดวงเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ยิปซีคลายใจเนี่ยขออนุญาตเลือกไพ่แทน ตัวชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านเลยค่ะนะเดี๋ยวมารับชมซิดวงเป็นอย่างไรโอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมไม่ทราบเป็นอย่างไรนะคะจับไพ่ของท่านอาจารย์พรหมยานทุกทีเลยนะคะ นะพลังงานมาเลยเนี่ย หยิบไพ่ครบแล้วนะคะโอ้โห มาค่ะรับชมพร้อมๆกันนะคะพลังงานของครูบาอาจารย์มาแล้วนะคะ ไพ่ชุดนี้เขามีอายุอานาม23ปีเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชมเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกค่ะ โอ้โหไพ่ใบแรกสวยงามมากชาวลัคนาราศีกรกฎ อุ้ยมีไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎขึ้นมาด้วยนะคะอุ้ยดีเลิศแม่ค่ะท่านผู้ชมใบแรกเนี่ยนะคะ องค์พระขันธกุมารเขาบอกเลยนะว่าหากชาวราศีกรกฎเนี่ยไม่ลังเลไม่สงสัยไม่ไปซ้ายทีไม่ไปขวาทีท่านเองก็สามารถที่จะดำเนินการเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้เกิดความประสบความสำเร็จนะคะได้โดยง่ายซึ่งในเดือนช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมนี้โอกาสประสบความสำเร็จของท่านเองก็สูงมากๆนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎเห็นไหมหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จการเงินการทองก็ดีเลิศมากๆค่ะนะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยท่านมีเป้าหมายว่าท่านต้องการ หรือมีความปรารถนาอันแรงกล้า ในวงเงินเท่าใดก็ตามเป็นเงินเป็นทองเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นที่ดินเป็นเรื่องใดๆก็ตามที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีความหวังหรือว่ามีเป้านะคะหรือสิ่งใดที่ตัวท่านเองเนี่ย วาดภาพเอาไว้นะฮะมันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นเลยนะชาวลัคนาราศีกรกฎการเงินการทองอยู่ในเกณฑ์ดีมากการเงินการทองเนี่ยไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะวิ่งไปให้ถึงเป้าหมายตามที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีเป้าหมายนะในไพ่บอกเลยว่าตัวท่านเองมีความเชื่อว่าตัวท่านรวยมีความเชื่อว่าตัวท่านเองเป็นคนที่มีความมั่งคั่งนะเห็นไหมโอ้โหวิ่งไปข้างหน้าเลยวิ่งไปเต็มที่เลยทีเดียวท่านผู้ชมและคว้าสิ่งนั้นมาให้สำเร็จนะคะโอ้โหดีมากๆชาวลัคนาราศีกรกฎ ต่อมานะคะหนุมานกับนางเบญจกายเขาบอกเลยนะว่าญาติพี่น้องท่านเนี่ยน่ารักไม่มีใครมาสร้างความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจเนี่ยให้กับท่านนะคะที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันดีมากเลยนะเพราะว่าอย่างบ้านหลังนี้ตัวท่านเองอยู่อย่างมีความสุขอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความเข้าจิตเข้าใจดีนะคะนะแล้วก็เป็นความรักเห็นไหมในไพ่ก็คือสีชมพูเห็นไหมแล้วก็ประวัติของหนุมานกับนางเบญจกายเนี่ยเวลาเขารักกัน เจอกันแล้วเขารักกันเลยนะแล้วเขาก็รักกันจริงนะเพราะว่าในไพ่ในประวัติเนี่ยเขามีลูกด้วยนะไม่รักจริงไม่มีลูกนะเนี่ย <laughs> นะเขามีลูกด้วยกันนะฮะโซ่ทองคล้องใจนะและคราวนี้ ไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกด้วยนะว่าตัวท่านเองก็มีโอกาสได้ความรักจากคุณแม่ของท่านในช่วงนี้จากเครือญาติพี่น้องจากเพื่อนสนิทมิตรสหายมีความเข้าจิตมีความเข้าใจตัวท่านเนี่ยเป็นอย่างดีดังนั้นในช่วงปักหลังนี้นะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ดวงเนี่ยไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมโรนนะจ๊ะเห็นไหมโอ้โห ดวงดีมากนะสีชมพูเลยมีความรักมีความอบอุ่นนะคะต่อมาแค่องค์พระพรหมฤาษี นี่ท่านผู้ชมคะเขาบอกเลยนะว่าตัวชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยโชคดีได้รับความมั่นจิตมั่นใจได้รับความเชื่อมั่นนะคะจากบุคคลต่างๆในวงสังคมเห็นไหมองค์พระพรหมฤาษีมาเลยดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยไปซ้ายทีไปขวาทีมีไอเดียดีๆมีเรื่องราวดีๆแล้วก็รีบสรรสร้างลงมือทำและแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะสำหรับองค์ท้าวทัตตรสนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเขาเรียกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีไอเดียดีไอเดียบรรเจิดไอเดียพันล้านเห็นไหมให้เร่งรีบสรรสร้างลงมือทำในทันทีนะคะนำสมุดดีๆนำสมุดมันสวยๆมาหรือนำกระดาษ A4 เนี่ยขึ้นมาเขียนเลยเขียนเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องการ หรือปรารถนานะคะมีความปรารถนาอันแรงกล้านะฮะสรรสร้างและลงมือทำในสิ่งนั้นเนี่ยให้ประสบความสำเร็จองค์เทพท้าวทัตตรสบอกเลยว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จช่วงนี้เป็นเกณฑ์ดีเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีแล้วให้ลงมือทำในทันทีนำองค์ความรู้นำความสามารถของท่านเนี่ยมาสรรสร้างสิ่งดีๆเหล่านี้สร้างให้เกิดเป็นรูปธรรมในทันทีทำแล้วได้รับความสนอกสนใจมาจากบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเห็นไหมคะนะสิ่งที่ตามมาก็คือชื่อเสียงเกียรติยศนะคะเงินทองเดี๋ยวเขาตามมาท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกรกฎโอ้ไพ่สวยมากๆอะวันนี้นะดวงดีมากๆนะอู้เลิศ ยังดีไม่พอนะคะพระนางสุพรรณมัจฉาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าหากชาวลัคนาราศีกรกฎรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตฉันมัน สลับซับซ้อนชีวิตฉันมันยุ่งเหยิงวุ่นวายนะมีอุปสรรคมีความท้าทายต่างๆมากมายในชีวิตของฉันไพ่ใบนี้บอกเลยเป็นความโชคดีของท่านและท่านมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากบุคคลที่เขารักคุณจากบุคคลต่างๆในวงสังคมพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมดีมากชาวลัคนาราศีกรกฎดังนั้นเนี่ยนะคะกลับมามีพลังจิตพลังใจที่ดีนะตัวท่านไม่ได้อยู่คนเดียวตัวท่านมีความอบอุ่นนะโอ้โหดีเลิศมาก ใบนี้ยิ่งดีนะพระแม่โพธิ์ศพ สำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วนะมั่นจิตมั่นใจเลยไม่ว่าจะเป็นสามีท่านภรรยาของท่านก็เป็นเนื้อคู่คู่ครองโดยแท้ของท่านนะคะอยู่กันด้วย ความสุขเป็นคู่กันนะทำบุญร่วมกันมาส่งเสริมกันอยู่ด้วยกันแล้วรวยสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเตรียมเลยนะคะเสียงระฆังในวันวิวาห์ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีใครเลยเขาบอกว่าให้ลุกขึ้นมานะคะแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลความหล่อความเท่ความสวยความงามของท่านค่ะนะและท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองช่วงนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีนะคะธุรกิจกิจการงานของท่านมีเกณฑ์การเจริญเติบโต ประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลได้หุ้นส่วนดีนะคะเลิศต่อมาแค่พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์เนี่ยนะคะเขาบอกมาว่า ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎระมัดระวังสุขภาพค่ะเกี่ยวกับในด้านของการปวดข้อปวดกระดูกนะคะมีโอกาสก็ออกกำลังกายนะคะทีละเล็กทีละน้อยนะคะออกกำลังกายทุกๆวันเดี๋ยวแข็งแรงค่ะไม่ปวดข้อไม่ปวดกระดูกค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ส่วนองค์พระเพลิงนะคะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้การมีปฏิสัมพันธ์การพูดคุยกับคุณพ่อนะคะให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีความวูบวาบวูบวาบวู่วามใจร้อนการปฏิสัมพันธ์กับคุณพ่อช่วงนี้อาจจะเกิดการหงุดหงิดกันได้ง่ายให้ระมัดระวังนะคะอารมณ์ของตัวเองต่อมานะคะองค์เทพพายค่ะการที่เราจะดำเนินการดำเนินงานเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะเราจะต้องมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น และมีการวางแผนในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมีการดำเนินการลงมือทำเนี่ย มีการดำเนินการตามลำดับขั้นตอนนะคะดำเนินการตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z ค่ะมีกรอบระยะเวลานะคะ2ปีครึ่งปี1ปีนะหากเป็นระยะยาวก็3ปีขึ้นไปนะคะท่านผู้ชมให้เราเนี่ยมีการวางแผนที่ดีและมีการลงมือทำเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะฮะมีความชัดเจนในสิ่งนั้นนะคะทำด้วยจิตใจทำด้วยความรักนะคะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าบุ่มบามความวู่วามความใจร้อนความบุ่มบามเป็นผลเสียมากๆและไม่ลังเลไม่สงสัยไปซ้ายทีไม่ไปขวาทีโอ้โหไพ่สามใบนี้อยู่ติดกันเลยท่านผู้ชมนะโอ้โห อาแม่ต่อมานะคะองค์เทพหนุมานค่ะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีโชคค่ะนะหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองหยิบจับเงินล้านได้เงินล้านจับเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านนะคะเงินล้านมายังไงเงินล้านมาด้วยกันที่ตัวเราเนี่ยมี ความขยันขันแข็งเห็นไหมมีระเบียบมีวินัย มีการตัดสินใจที่มั่นคงเฉียบขาด หากต้องการความรู้องค์ความรู้เพิ่มเติมนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ ครูรุโค้ชครูบาอาจารย์เข้าไปใน YouTube ช่วงนี้ YouTube เนี่ย มีครูรู้มีโค้ชมีครูบาอาจารย์นำวิชาความรู้เนี่ยมาแบ่งปันให้แบบฟรีๆไม่คิดเงินเนี่ยเยอะมากนะคะนะหรือถ้าท่านเนี่ยถูกจริตกับโค้ชท่านใดก็ไปเสียเงินไปจ่ายเงินค่าครูค่าลงทะเบียนกับท่านอาจารย์กับโค้ชท่านนั้นๆนะคะนะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย นะสิ่งเหล่านี้เองนะคะสามารถทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยค่ะ ทำแล้วประสบความสำเร็จเห็นไหมคะองค์พระพิฆเนศมาเลยนะ โอ้โห และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมพ.ศ. 2566 จบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวอเมริกาเยอรมันไอซ์แลนด์นอร์เวย์ญี่ปุ่นออสเตรียออสเตรเลียรัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ Merry Christmas everybody.